สวัสดีครับทุกคนสวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็ตื่นแล้วนะครับ พร้อมที่จะไปทำงานนะครับ เมื่อวานนี้ก็เงียบหายไปทั้งวันเลย เปิดบ้านพี่น้อง เตรียมของขึ้นรถก่อน วันนี้อากาศก็หนาวๆอยู่นะนะครับก็สวัสดีทุกท่านตอนเช้านะครับเรื่องยังบุกเบียร์กันนะ โทรศัพท์ เดี๋ยวก็ตื่นแล้วพร้อมไปทำงานเหมือนกัน เงียบหายไป หนึ่งวันเต็มๆเลย ถือว่าเงียบเนาะ ก็เป็นปีใหม่นะครับก็ยังไม่ได้อวยพรปีใหม่ให้กับทุกๆคนเลยนะครับนะฮะสำหรับปีใหม่ปีนี้นะครับก็ขอให้ ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆนะครับขอให้ร่างกายนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับขอให้ทุกคนรวยๆนะครับกับปีใหม่นี้นะครับนะฮะ บางทีก็ยังป่วยนะไม่สบายเท่าไหร่
ไม่สบาย
อืม ดูแลตัวเองดีๆไม่อยากไปเฮ็ดงานเลย ดูแลคุณติ๋ว
สู้
นะครับเบียร์ก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับก็ไม่ไกลกันนะครับเบียร์ก็อยู่ ทำคลิปทำลุยงาน YouTube อยู่ที่กกอกนะครับ ก็ไปกลับ ได้สบายนะครับ นะกินข้าวอะไรเนี่ย ข้าวปุ้นเพื่ออะไรติวนะ
ลูกค้าสั่ง
มามาส่งได้หมดละ
ได้ได้เดี๋ยวแวะไป
ให้มันจำภาพไปนะ
โอ้ย <laughs> จำจำพาไป
แรงอ่ะเนี่ย
บอกเดี๋ยวแวะไปโรงเรียนก็แวะมาส่งเลย
อืมมาทาปากแดงทาแล้วปาก
มีอารมณ์เปิ้ล
อืม
มีอารมณ์ทา
อืม
มีอารมณ์เขียนคิ้วนี่ก็สุดยอดแล้วเนี่ย
อืมทาให้มันแดงสดชื่นเลยกว่า อืมบ่ทาปากนะมั้ย
โอ้ยป่วยเนาะ
อืม
นั่นแหละนั่นจะยากน้ำเขาหรอก
กินกล้วยกุ้นเขาละ
ยังยังไม่หิว
มา ยาซะ
อยู่ในกระเป๋า
ไปกินโรงเรียนมา กินว่าในเจ้ากับเปียนี่
ไม่ ไม่อยาก
ไปกินคนมา
เอาไปกินด้วย
ก็เจียนไปเนี่ยเที่ยวมาเดี๋ยวเรียกไปมากิน ก็ไปยังลังเนาะ เอาอันนี้ใส่ตู้เย็นไปดีกว่า เมื่อวานก็เงียบทั้งวันเลยนะครับพักผ่อน เบียร์ก็จะเป็นคนแบบประมาณว่า ถ้าได้พักผ่อนก็คือพักผ่อนไปเลยนะทุกคน แต่ไม่ทำอะไรเลยนะครับ ถ้าทำงานก็ทำคือทำงาน พักผ่อนก็คือพักผ่อนนะครับ <laughs> เงียบหายก็คิดถึงทุกๆคนเด้อนะครับ คิดถึงทุกๆคนที่ ติดตามนะครับ ช่อง YouTube บ่าวเบียร์ธาตุพนมนะครับ คิดถึงทุกท่าน นะครับ เมื่อวานนี้อาจจะเงียบหาย นะครับ แต่วันนี้ก็พร้อมที่จะ ลุยทำงานนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะ กลับมาทำงานเหมือนเดิมแล้วนะครับ หนาวบ่เลย
เย็นๆอยู่ ใส่เสื้อกันหนาว
อืมไปเสียเงียบไป ไม่เปิดประตูหัวใหม่ เปิดประตูไว้ให้กับคุณติวก่อน คุณติวก็จะไปทำงานที่โรงเรียนเหมือนกันนะครับ ติวเขาโดมไง ไงใบจนไปพร้อมปลูกแล้วเนี่ย สตรอเบอรี่เนี่ยเศร้าซื้อแล้ว บ่เป็นหมากให้กินทั้งเทื่อ
เออค่อยมากนะ
อืม ซื้อเป็นหน่วยกินหรอ เขาดูแลบ่เป็นคือเขาเจ้าเขาเจ้าไหม นะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ให้การรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กับเบียร์ด้วยนะครับ ผมทุกคน บ๊ายบายเร็ว เดี๋ยวบ๊ายบายเร็ว
บาย